สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็นคู่ดึกบิ๊กแมตช์คู่สุดท้ายประจำคืนวันจันทร์เวลาตีสองนะครับฝรั่งเศสนะครับทีมเต็งแชมป์ถือว่าฟอร์มอาจยังไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นะครับชนะออสเตรียไปแบบคือจับนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์จากการทำเข้าประตูตัวเองของแม็กซิมิเลียนโวเบอร์นะครับซึ่งก็มาจากเอ็มบัปเป้ที่เปิดเข้าไปนะครับนึกไม่ออกต้องบอกท่านประธานจริงๆนะครับชั่วโมงคับขันแบบนี้นะครับรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มที่ สิบเอ็ด ตัวจริงกันก่อนฝั่งออสเตรียวันนี้มาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูแพทริกเพนหลัง สี่ คนมีแม็กซิมิเลียนโวเบอร์จับคู่เควินดันโซแบ็กซ้ายฟิลิปเอมเวเน่แบ็กขวาสเตฟานพอชกองกลาง สาม คนนะครับฟลอเรนกิริตจับคู่นิโคลัสเซวาวกองตะลุกคริสตอฟบอมการ์เนอร์ปีกซ้ายมาเซลซาบิเซอร์ปีกขวาคอนราดไลเมอร์ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าไมเคิลเกโกริชนะครับถือว่าในการจัดทัพเนี่ยมีพลิกโผจากความคาดหมายเนี่ยก็ตำแหน่งหนึ่งนะครับก็คือ ตรงกองกลางตัวรุกนะครับตอนแรกเนี่ยคาดว่าจะเป็นโรแมงชมิดจากทางฝั่งของ WhoScored เว็บไซต์ ชั้นนำนะครับเขาก็คาดมาแบบนั้นส่วน คนที่ลงแทนเนี่ยวันนี้ทางราฟรังนิกนะครับเฮดโค้ชของออสเตรียเนี่ยเลือกเป็นฟอเรนกิลิตลงก่อนนะครับก็คิดว่าจะเป็นเรื่องของแท็กติกนะครับที่มาเน้นแน่นหนาในแดนกลางเพราะว่ากิลิตอาจจะเป็นเกมเชิงรับมากกว่าโรแมงชมิดนะครับก็เนี่ยเป็นเหตุผลที่ว่าเจอทีมที่ใหญ่กว่าเลยเอาตัวรับมาช่วยเพิ่มนะครับแล้วก็แท็กติกเนี่ยก็บอมการ์ดเนอร์เล่นกลางรุกแทนตรงโรแมงชมิดนะครับเป็นประมาณนี้ไปหนึ่งตำแหน่งที่ผิดคาดนะครับส่วนทางฝั่งฝรั่งเศสก็ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูไมค์เมยองหลัง สี่ คนวิลเลียมซาลิบาจับคู่ดาโยอุปาเมกาโนแบ็กซ้ายทีโอเฮอร์นันเดสแบ็กขวาชูคุนเด้กองกลาง สาม คนนะครับอาเรียนลาบิโอจับคู่กับเอ็นโกโลกองเต้กองกลางรุกเป็นอองตวงกริสมันปีกซ้ายมาคัตตูรามปีกขวาอุสมานเดมเบเล่ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับฝรั่งเศสก็มีพลิกโผหนึ่งตำแหน่งเช่นกันนะครับก็คือคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับตอนแรกเนี่ยคาดว่าจะเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้ได้ออกสตาร์ทก่อนวิลเลียมซาลิบานะครับแต่ก็ไปตามข่าวมาเรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านของโกนาเต้เนี่ยมีปัญหาเรื่องป่วยติดเชื้อไวรัสนะครับก็ยังไม่ฟิตเต็มร้อยทางเดชองเห็นว่ามีเซนเตอร์ตัวเลือกเยอะก็ใช้ซาลิบาลงเล่นแทนเลยนะครับเรียกได้ว่าขุมกำลังเนี่ยแม้จะเป็นแบบชุดที่ไม่ได้แบบ ฟูลที่สุดนะครับเพราะว่าอย่างชัวเมนี่ที่เล่นตอนบอลโลกมาเนี่ยก็ยังไม่ฟิตเช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นชุดที่ทุกคนแทนกันได้หมดจริงๆนะครับยังดูแข็งแกร่งทั่วแผ่นอยู่เลยนะครับในส่วนของ สิบเอ็ด ตัวจริงของเดชองวันนี้สำหรับลูกเกมในวันนี้นะครับในส่วนของครึ่งเวลาแรกกันก่อนก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ทั้งสองทีมเนี่ยเล่นกันสู้กันได้สนุกเลยนะครับฝรั่งเศสเนี่ยครองบอลมากกว่าตามที่สมกับเป็นทีมเต็งเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเกมบุกพวกเขาเนี่ยยังดูไม่ค่อยเข้าล็อกเท่าไหร่นะครับโอกาสเนี่ยก็ไม่ได้โหมมาช่วงใดช่วงหนึ่งเท่าไหร่ในครึ่งแรกก็จะมาแบบเน้นนวดเรื่อยๆนะครับ สลับซ้ายขวาไปเป็นเดมเบเล่มาคัสตูลามหรือเอ็มบัปเป้ก็ขยับมาเล่นซ้ายบ้างก็มีอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กริสมันเนี่ยครึ่งแรกหรือว่าบอลแทงช่องอะไรเงี้ยก็ยังเพิ่งแบบมาแผงฤทธิ์จริงๆเนี่ยก็คือเป็นช่วงท้ายครึ่งแรกเลยนะครับก็ดูยังไม่เข้าเข้าฟอร์มสักเท่าไหร่ส่วนทางออสเตรียเนี่ยก็เกมรับแล้วก็สวนกลับพวกเขาเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยนะครับเน้นจังหวะน้อยๆแต่ต้องบอกว่า ปัญหาแบบทีมระดับกลางๆประมาณนี้ทุกทีมชาติเลยนะครับสังเกตได้เลยก็คือปัญหาก็คือความเฉียบคมในแดนข้างหน้าเนี่ยจะไม่ค่อยมีลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยกองหน้าอย่างไมเคิลเกโกลิตนะครับตัวของออสเตรียเนี่ยก็แทบไม่มีโอกาสยิงเลยก็ว่าได้นะครับโอกาสที่น่ากลัวที่สุดของพวกเขาเนี่ยทางออสเตรียมาจากคริสตอฟบอมการ์เนอร์นะครับที่หลุดไปยิงหนึ่งครั้งในนาทีสามสิบห้านะครับลูกเนี้ยเป็นโอกาสทองที่สุดในเกมวันนี้แล้วนะครับแต่ไมค์มียองผู้รักษาประตูของฝรั่งเศสยังเซฟเอาไว้ได้นะครับส่วนทางฝรั่งเศสเนี่ยโอกาสในครึ่งแรกนะครับต้องบอกว่าที่เข้ากรอบจริงๆเนี่ยมีแค่ ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับที่สร้างสรรค์ได้จากเอ็มบัปเป้นาทีที่แปดนะครับแต่แพทริกเพนก็เซฟเอาไว้ได้เช่นกันนะครับเกมนี้นะครับ ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยสิ่งที่ต้องบอกว่าประตูมาได้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยของทางออสเตรียเลยนะครับโดยเกิดขึ้นจากทางฟิลิปเอมเวเน่นะครับความจริงพวกเขาเนี่ยออสเตรียอยู่ในการครองบอลพวกเขาแล้วนะครับแต่กลายเป็นว่าไปพลาดจ่ายบอลแล้วเสียนะครับโดนทางอุสมานเดมเบเล่ตัดเอาไว้ได้นะครับแล้วส่งต่อให้กับทางกรียานเอ็มบัปเป้นะครับได้เอาไปเลื้อยแล้วก็เข้ากรอบเขตโทษนะครับก่อนเปิดเข้าในกลายเป็นว่าแม็กซิมิเลียนโวเบอร์นะครับไปกะจังหวะก็ไม่ดีกับเพื่อนร่วมทีมนะครับเป็นการโขกเข้าประตูตัวเองไปนะครับทำให้ฝรั่งเศสที่เกมตึงๆอยู่นะครับบุกนวดเรื่อยๆดูยังไม่มีท่าทีจะได้ประตูแต่ก็มาเนี่ยมาได้ลูกที่เป็นความผิดพลาดเล็กน้อยจริงๆนะครับของออสเตรียนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์และจบครึ่งแรกไปนะครับเป็นฝรั่งเศสนำจากตรงนี้นะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับลงมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าออสเตรียมาตรฐานยังคงดีอยู่แล้วก็ต่อเนื่องเกมที่สู้ได้สนุกแบบในครึ่งแรกได้ดีเลยนะครับ โดยเล่นไปเล่นมาแล้วเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยสำหรับฝรั่งเศสนะครับว่าจะสามารถยันอยู่หรือไม่นะครับเพราะว่าเล่นไปแล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างเสียวเลยว่าออสเตรียเนี่ยจะเสมอไหมนะครับเพราะโอกาสเขาเนี่ยเล่นไปเล่นมาเหมือนครองบอลได้มากกว่าด้วยในช่วงเวลาหนึ่งนะครับสักประมาณนาทีที่หกสิบอะไรช่วงเนี้ยคือแบบดูเสียวๆเลยนะครับพอลูกสองไม่มาสักที แล้วก็ถ้าพูดถึงโอกาสที่น่าสนใจในช่วงครึ่งหลังนะครับที่คัดมาก็จะมีเอ็มบัปเป้นะครับที่นาทีห้าสิบสี่เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสทองเลยนะครับหลุดเดี่ยวมาแล้วจากการแทงบอลของอาเดรียน ราบิโอนะครับหลุดมาแต่ต้องบอกว่าหลุด เอ็มบัปเป้เนี่ยหลุดไปแล้วยิงแบบปั่นออกเหลือเชื่อเลยในจังหวะนี้นะครับไม่อยากจะเชื่อเลยว่าระดับเอ็มบัปเป้มีพลาดแบบนี้เหมือนกันนะครับส่วนหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีพวกมาคัสตูลามนะครับโอลิเวียชิรูตัวสำรองที่ลงมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยฟอร์มไม่มาสักคนเลยนะครับความเฉียบคมเนี่ยคือไม่ได้เลยนะครับตูลามพยายามจะปั่นหลายครั้งก็ไม่มาอุสมานเดมเบเล่วันนี้ถ้าวันไหนไม่มาเนี่ยก็จะเป็นแบบวันนี้เลยนะครับที่เลี้ยงติดนู่นติดนี่หรือว่าพอยิ่งอยากแบบเล่นไม่ได้ดั่งใจก็ยิงเองไปไหนไม่รู้อะไรแบบนี้นะครับเป็นประมาณนั้นเลยสำหรับฝรั่งเศสในเกมรุกนะครับ ส่วนทาง ฝั่งออสเตรียนะพอเกมเริ่มตันๆในช่วงหลังหมดแรงไปบ้างอะไรเงี้ยก็มีแก้เกมประมาณนาทีหกสิบเป็นต้นไปนะครับมีส่งมาโกอาร์นอตวิชกองหน้าตัวเก่าจากอินเตอร์มิลานลงมานะครับมีแพทริกวิมเมอร์ปีกตัวจี๊ดความเร็วสูงสายเทคนิคจากทางวอฟบวกลงมานะครับอะไรประมาณนี้ที่เขาแก้เกมลงมารวมไปถึงโรแมงชมิด playmaker ก็ลงมาในช่วงท้ายด้วยเช่นกันนะครับแต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดแล้วความเฉียบคมก็ไม่มาเหมือนกับชาติอื่นๆเช่นกันนะครับที่เป็นชาติระดับกลางแล้วเล่นเกมสวนกลับได้ดีแต่พอไม่มีกองหน้าโป้งปิดบัญชีก็ตามสภาพเป็นแบบที่เห็นเหมือนในเกมวันนี้เลยนะครับส่วนฝรั่งเศสวันนี้ก็ต้องบอกว่าคือจับเหมือนกันที่ ต้องบอกว่าในจังหวะเกมเนี่ยเข้า ห้าสิบ ห้าสิบ กันค่อนข้างเยอะแล้วแบบผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างน่วมกันเลยนะครับมีเลือดไปถึงสองคนเลยอองตงกริสมันนะครับเป็นคนที่น่าจะน่วมที่สุดในวันนี้นะครับก็ ตอนแรกหัวแตกนะครับลงมาแล้วก็เล่นต่อสักพักล่วงลงไปอีกนะครับคราวนี้ทั้งหัวเข่าทั้งขามีแบบสะเก็ดเลือดอีกเหมือนกันโอ้โหเรียกว่าหนักเลยเกมนี้นะครับส่วนเอ็มบัปเป้เนี่ยก็จมูกแตกเหมือนกันจากการที่ขึ้นโหม่งแล้วไปโดนหัวไหล่ของทางกองหลังทางออสเตรียนะครับแล้วก็เหมือนกับมึน concussion เล่นต่อไม่ไหวก็ต้องส่งชิรูลงมาในช่วงท้ายที่มาได้ลุ้นยิงเนี่ยแหละครับก็ถือว่าหืดเลยนะครับเราก็ต้องไปรอเช็คเอ็มบัปเป้ด้วยว่าถ้าจะเป็นอย่างไรกันต่อนะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะไหวนะครับเดี๋ยวพักหลายวันอยู่ก็จบเกมนะครับเกมวันนี้ก็เป็นว่าจบในสกอร์ครึ่งแรกเลยออสเตรียเป็นฝ่ายแพ้ฝรั่งเศสไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูหนึ่งนะครับก็สรุปสิ่งนี้ได้หลังจบเกมวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นวันที่ฝรั่งเศสนะครับอาจจะยังไม่ได้ top form เหมือนกับชาติอื่นๆนะครับอย่างสเปนหรือว่าเยอรมันที่เปิดหัวได้สวยนะครับก็จะเป็นสไตล์เหมือนกับทีมชาติอิตาลีนะครับที่ค่อยๆมาอะไรประมาณนี้ก็เหมือนกันนะครับหรือว่าอังกฤษที่อาจจะเล่นไม่ได้สวยงามเหมือนกับฝรั่งเศสในเกมวันนี้เหมือนกันนะครับ แต่ก็สามารถเอาตัวรอดไปได้ด้วยความเก๋าประสบการณ์ที่พวกเขามีนะครับก็ถูไถเก็บสามคะแนนไปได้ก่อนนะครับถือว่าบอลทัวร์นาเมนต์อย่างนี้อาจจะมีลักษณะทีมชาติอย่างเงี้ยก็มีให้เห็นหลายๆทีมเหมือนกันนะครับก็อาจจะไป peak ในรอบถัดไปก็ได้อย่างที่พูดมาก่อนหน้านี้ในหลายๆคลิปแล้วนะครับก็ฝรั่งเศสเป็นในจัดในกลุ่มนี้ไปนะครับที่เกมวันนี้อาจจะยังไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ก็เอาตัวรอดไปได้นะครับก็ถ้าพูดถึงสิ่ง ประเด็นที่น่าสนใจในเกมวันนี้นะครับในส่วนผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงของฝรั่งเศสเนี่ยผม ถ้าให้เป็น Man of the Match เนี่ยผมจะให้เป็นทางเอ็นโกโลกองเต้นะครับซึ่งถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับผมเหมือนกันนะครับที่กลับมาติดทีมชาติในรอบนี้เนี่ยอายุ สามสิบสาม ปีแล้วไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียที่เราไม่ค่อยเห็นหน้าค่าตากันแล้วนะครับว่าฟอร์มเขาเป็นอย่างไรกันบ้างแต่กลับมารอบนี้นะครับแม้ว่าจะไม่ได้เล่นในช่วงบอลโลกมาสำหรับกองเต้นะครับ แต่เกมวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าร่างทองสมัยที่เราเคยดูตอนเขา peak ๆเนี่ยปรากฏในเกมวันนี้แบบดีเลยนะครับเพราะว่าโผล่เป็นคนทุกที่เลยสำหรับกองเต้นะครับเกมรับเกมรุกมีบทบาทหมดแล้วก็ถือว่ามีจังหวะหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับไป แบบสกัดจังหวะที่ออสเตรียกำลังจะหลุดเดี่ยวมาแล้วแต่กองเต้ก็ถือว่ายังอยู่ตรงนั้นเอา สกัดอยู่ได้นะครับก็ ให้มีกองเต้วันนี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยทีเดียวนะครับก็การขาดโอเรียนชัวมินี่แล้วได้กองเต้มาถือว่าเป็นอะไรที่เรียกมาได้ถูกจุดสุดๆสำหรับทางดิดิเย่เดชองเลยนะครับก็ทดแทนกันได้จริงๆนะครับก็แม้จะเก่าขนาดนี้แล้วก็อาจจะเลือกใช้เป็นเกมๆไปนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องทุกเกม ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีเลยตรงนี้ไปของฝรั่งเศสจุดแรกนะครับส่วนจุดอื่นๆนะครับก็เป็นเรื่องของเกมรุกแน่นอนนะครับที่ต้องนำมาพูดถึงในเกมวันนี้นะครับเพราะว่านอกจากคิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับที่ถือว่ามีทีเด็ดคนเดียวนะครับ คนอื่นๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงกันอย่างหนักหน่วงเลยนะครับในเกมถัดไป มาคัสดูรามนะครับที่ได้รับโอกาสในวันนี้เนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยเข้าท่าสักเท่าไหร่นักนะครับโอกาสเนี่ยมีที่เขาก็พอสมควรนะครับพยายามจะปั่นอยู่หลายครั้งหลายคราเล่นไปเนี่ยเหมือนกับทางออสเตรียก็เริ่มรู้แกวนะครับว่าแบบดักทางยิงด้วยขวาแน่ๆอย่างเงี้ยนะครับก็เนี่ยเป็นจุดที่ต้องอัพฟอร์มต่อไปนะครับส่วนเดมเบเล่วันนี้ก็เหมือนกับพอวันไหนไม่ใช่วันของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับโคโลมัวนี่ตัวสำรองที่ลงมาก็บทบาทยกระดับเกมไม่ได้นะครับส่วนชิลูลงมาก็ยิงปลิ้นๆไปอีกเรียกได้ว่ากองหน้าตัวรุกวันนี้ไม่ผ่านกันเลยก็ว่าได้นะครับแต่มีกริสมันเนี่ยที่พอโอเคในระดับหนึ่งหน่อยนะครับความทุ่มเทเนี่ยก็ช่วยทั้งแดนรุกแล้วก็เกมรับสำหรับกริสมันก็เลยดูโอเคไปหน่อยนะครับแต่ถ้าแบบคนที่หวังผลนั่นจริงๆอย่างเอ็มบัปเป้เนี่ยคือหนักมาที่เขาคนเดียวจนเกินไปนะครับถ้าไม่มีเนี่ยน่าจะเหนื่อยเลยในเกมวันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ฝรั่งเศสต้องนำไปปรับปรุงต่อไปส่วน ใน จุดอื่นๆนะครับเกมรับวันนี้ผมว่าก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับทั้งซาลิบาแล้วก็อูปาเมกาโนอย่างซาลิบาในช่วงแรกอาจจะมีความกดดันมีอะไรบ้างแบบเล่นเก่งๆเหมือนกันนะครับแต่พอผ่านเวลาไปก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับซาลิบาในวันนี้นะครับเตโอเติมสนุกมากวันนี้นะครับส่วนคุนเด้ก็ทำได้ดีนะครับใน part ของเกมรับอาจจะไม่ได้เติมเยอะอะไรส่วนเมยองมีจังหวะที่เซฟสำคัญไปครั้งหนึ่งก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ไปสำหรับฝรั่งเศสนะครับส่วนออสเตรียก็ผมว่าเป็นวันที่วางแท็กติกมาสู้ได้ดีเลยนะครับแล้วก็หวังผลได้เลยในเกมหน้าที่จะเจอกับทางโปแลนด์ต่อไปนะครับจุดที่เหมือนกันเลยสำหรับออสเตรียแล้วก็โปแลนด์ที่มีโอกาสได้ดูมาแล้วเนี่ยคือความคมในแดนรุกนะครับคือต้องรอดูสภาพโปแลนด์ด้วยว่าเลวันดอฟสกี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับถ้ามีความฟิตเต็มร้อยเนี่ยผมว่าโปแลนด์อาจจะดูดีกว่าหน่อยๆแต่ถ้า ไม่ไหวเนี่ยผมว่าเป็นบอลที่สูสีกันเลยนะครับสำหรับทางออสเตรียแล้วก็โปแลนด์ที่จะเจอกันหลังจากนี้ถือว่าราล์ฟ รังนิกวางระบบอะไรมาเนี่ยก็ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับสำหรับกองกลางวันนี้วิ่งกันค่อนข้างสนุกเลยพวกคอลลัดไลเมอร์เงี้ยกับมาเซลซาบิเซอร์เป็นสองตัวที่ถือว่าฟอร์มดีในปีนี้แล้วก็ต่อเนื่องในเกมวันนี้ได้ดีเลยนะครับผมว่าสองคนเด่นๆของออสเตรียจะเป็นคู่นี้เลยนะครับส่วนใน part เกมรับเนี่ยวันนี้ก็ต้องบอกว่าเจอผู้เล่นเทคนิคสูงก็ตัวเหลืองไปเยอะพอสม สามจากสี่คนเลยนะครับในแผงเนี่ยก็อาจจะต้องระวังกันต่อไปในเกมหน้านะครับถ้าสมมติอาจจะไปรู้ลึกๆเข้ารอบเนี่ยใบเหลืองโควต้าอาจจะต้องพยายามฟาวให้น้อยกว่านี้นะครับแต่ก็เข้าใจได้วันนี้เจอแบบตัวจี๊ดทั้งนั้นนะครับเดมบับเบเล่เอ็มบัปเป้อย่างเงี้ยนะครับก็โดนเหลืองเยอะเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับสำหรับสิบเอ็ดตัวจริงทั้งสองทีมนะครับส่วน ถ้าพูดถึงประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือเป็นเกมที่เข้าหนักกันใช้ได้เลยนะครับ ก็ต้องมาดูว่าสภาพร่างกายทั้งสองทีมเนี่ยจะ recovery ได้ทันไหมในการไปเจอเกมที่สองต่อไปนะครับ เพราะว่าอย่างฝรั่งเศสวันนี้ก็น่วมกันทั้งกรีซมันน์ เอ็มบัปเป้เป็นสอง key man เลยนะครับ ส่วนออสเตรียเนี่ยตัวสำรองลงมาอย่างแพทริกวิมเมอร์ลงมาแป๊บเดียวก็น่วมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ก็สำหรับการพูดคุยหลังเกมคู่นี้นะครับ ก็ขอจบเป็นที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจบคลิปนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกล้าบ้าบอลในการขับคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ พรุ่งนี้หลังเกมก็คู่โปรตุเกสแน่นอนนะครับ มีหนึ่งคู่เน้นๆ ก็เจอกันได้พรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับ ขอตัวลาไปก่อน ไปพบกันใหม่ สวัสดีครับ